สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าความรักก็เริ่มสุกงอมสำหรับแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล เพราะทางด้านนนกุลก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าพร้อมสร้างครอบครัวอยากมีลูก จนทำเอาแฟนๆ ต่างก็ลุ้นกันว่าไม่นานคู่นี้น่าจะมีข่าวดีให้เราได้เฮกันแน่นอน ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ฟินกันไม่ไหว เมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอร ออกมาโพสต์คลิปหวานฉ่ำนางซบไหล่อวยพรวันเกิดหวานใจอย่างนนกุลชานนท์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday ค่ะ วันเกิดปีนี้ยิ้มมากขึ้น ถอนหายใจน้อยลงแล้ว ใครนะมีความสุขมากๆ สมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ และทางด้านนนกุลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างรวดเร็วว่า เพราะใครนะ ขอบคุณนะครับ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น นนกุลคะ แม่แอฟตกลงหรือยังคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ นนกุล แม่แอฟของเราก็หวานไม่แผ่วเลย รอข่าวดีอยู่นะคะ นนกุล ทำไมคลิปนี้ยาวจังคะ ดูไม่จบสักที น่ารักมากๆค่ะพี่แอฟนนกุล นนกุลคุกเข่าขอพี่แอฟแต่งงานไปเลยค่ะ และในส่วนของ ไอ จี นนกุลก็ได้โพสต์รูปของตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า ยี่สิบแปด แล้ว และต่างก็มีแฟนคลับเข้าไปอวยพรวันเกิดนนกุลกันเป็นจำนวนมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ